สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ พี่พี่จ๋ารวมทั้งสี่นอยนะคะ งวดประจำวันที่เจ็ดเนาะ เดี๋ยวเราฟังคำเตือนแล้วก็ดูผลสรุปกัน เดี๋ยวค่อยไปดูแนวทางของตัวใหม่นะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะคะอ่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันนะคะ พี่ๆจ๋าของงวดประจำวันที่ หก นะคะอ่ะซึ่งวันที่หกแอดให้เด่นที่ห้ากับแปดไปนะคะ พี่ๆจ๋าเด่นที่ห้ากับแปดไป ห้ามามาจากตัวเลยพี่น้องจ๋าวันนี้ห้าแอดหลุดนะคะ ห้าแอดหลุดในรอบเฉพาะกิจนะคะออกเก้าเก้าแปดล่างสามหนึ่งนะคะเด่นที่แปดแอดมานะคะเก้าแปด เก้าแปดมาในตารางเนาะตัวที่แอดจับคู่หลุดไปนะคะมาเฉพาะเด่นล่างสามหนึ่ง สามหนึ่งมานะคะสามหนึ่งมาอ่าตารางแอ่งแอด มาบนมาล่างเลยนะคะสำหรับในรอบพิเศษนะคะหนึ่ง สามสี่ล่างหนึ่งสี่ อ่ะมาบนมาล่างนะคะพี่ๆสามารถในตัวกันนะคะในชุดกันสำหรับล่างพิเศษนะคะในรอบปกตินะคะ เจ็ด เก้าแปดล่างสี่แปด เจ็ดเก้าแปดมาในตารางสามตัวเลยนะคะดู แอดมีเจ็ดแปด ก็มาเก้าแปดเหมือนเดิมนะคะเหมือนรอบเฉพาะกิจเลยอันนี้คือเข้าตาราง อ่าล่างสี่แปดแอดมีแปดสี่นะคะพี่ๆจะแอดมีแปดสี่อันนี้ก็มาบนมาล่างเช่นกันนะคะรวมตารางในรอบ วี ไอ พี นะคะหกสามหกล่างสองหกนะคะ อ่าสามหกมาคู่กับหกอ่ามาคู่กับเก้าสามตัวที่แอดเน้นไปแอดจะกลับหัวให้นะคะส่วนล่างสองหกแอดหลุดไปในตารางห้าหลุดนะคะวันนี้สำหรับตัวที่แอดจับคู่มาสาม มาสามคู่นะคะแตกสี่นอยนะคะตารางของเราแตกสี่นอยยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยเด้อพี่ๆจ๋าแอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะชอบค่อยตามไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยอ่าไม่รู้ล่วงหน้านะคะว่าจะออกตัวไหนนะคะแอดคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะใครชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นเนาะแอดลงสองสูตรก็คือ อ่าในสูตรเม็ดเดียวนะคะแล้วก็สูตรมัดรวมนี้นะคะแต่ละคนแต่ละท่านก็ชอบต่างสูตรกันออกไปนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาตามกันต่อของวันที่เจ็ดกันเลยนะคะสำหรับท่านที่เข้ามารับชมคลิปของแอดแล้วนะคะแอดก็ฝากด้วยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะเวลาแอดลงคลิปเนาะจะได้ไม่พลาดนะคะพี่ๆจ๋าจะได้ท่วงทันเลยนะคะอ่ะอันนี้นะคะไลน์สำหรับท่านที่อยากจะเข้ากลุ่มแนวทางนะคะพร้อมแนวทางเลขธูปในกลุ่มในกลุ่มเราจะมีหลากหลายแนวทางไม่ว่าจะเป็นหุ้นนะตั้งแต่ลาวเอ็กซ์ต้าเลยรอบแรกนะคะรอบแรกของแอดเนาะแต่ว่าของเขามีอยู่ตลอดนะคะแอดก็ทำเท่าที่ไหว อ่าเฉพาะหุ้นนี้ก็จะปาไปเกือบ ยี่สิบ สามสิบ หุ้นแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจแอดไลน์ได้เลยนะคะอ่ะมาดูกันนะคะสำหรับแนวทางฮานอยในวันที่เจ็ดนี้นะคะว่า อ่าแอดจะมีตัวไหนกันบ้างนะคะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันเนาะอ่ะ ฮานอยนะคะอันนี้คือสูตรมัดรวม สูตรเม็ดเดียวแอดไล่ให้ไปตั้งแต่กลางคืนแล้วเนาะ สูตรมัดรวม อ่ะตัวหนังสือก็ไปแล้วเด้อพี่พี่จ๋า จะห้าทุ่มแล้วนะคะวันนี้วันนี้ ช้ามากๆเลย อ่ะมาดูกันสำหรับตารางตัวเด่นของเราในวันนี้นะคะ ตารางตัวเด่นของแอดนะคะก็จะมีห้า สาม สี่ นะคะ สอง แปด หก หกหรือเก้านะคะพี่พี่จ๋าสำหรับตัวเด่นของแอดนะคะแอดให้เด่นที่สามกับห้าไป ห้าจะบอมาบอวันนี้เนาะพี่พี่จ๋า อ่ะถ้าไม่มาตัดออกตัดออกจากกองมรดกเลยเรื่องห้านี่ มาเด่นที่สามกับห้า สามมีตัวไหนกันบ้างมาดูกันสำหรับสามของแอดนะคะ สามแอดก็จะมีสามศูนย์ สามสอง สามสี่ นะคะ แล้วก็สามแปดสำหรับท่านที่ไม่ชอบจับในตารางนะคะเพราะว่าแอดก็ไม่ได้จับคู่เนาะแอดก็คัดคัดอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะคะสำหรับเด่นที่ห้า เด่นที่ห้านะคะก็จะมีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าแปดนะคะ อ่ะสำหรับชุดกันนะคะพี่พี่จ๋าชุดกันแอดจะมีสี่สองนะคะ หกสี่ หนึ่งศูนย์แล้วก็ สี่เจ็ดนะคะอ่ะทีนี้มาดูตัวที่แอดเน้นกันเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันเนาะพี่พี่จ๋าอ่ะยังไงก็ฝากนำไปพิจารณาดูแล้วกันนะคะ อ่าถ้ามีตัวที่ชอบอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะพี่พี่จ๋าอ่ามาดูกันสำหรับตัวที่แอดเน้นในหลักสามนะคะ ในหลักสามตัวที่แอด ให้เป็นแบบเด่นสุดเลย นะคะเด่นสุดก็คือสามสองแล้วก็สามสี่ นะคะ ส่วนห้านะคะแอดเน้นไปที่ห้าสามแล้วก็ห้าแปดนะคะพี่พี่จ๋า อ่าส่วนชุดกันเนาะ เน้นไปที่สี่สองเด้อพี่พี่จ๋าสี่สองแล้วก็หกสี่ หกกับเก้าตัวเดียวกันอย่าลืมนะคะกลับหัวเป็นเก้าสี่ด้วยอ่าสำหรับท่านที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะก็ไม่ต้องกลับก็ตามหกสี่ไปละกันนะคะ อ่าเสร็จแล้วยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะคะพี่ๆจ๋าฝากนำไปพิจารณาดูเนาะอ่ะจดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อนำไปปิด ไปเป็นแนวทางไปพิจารณาดูแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่มาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ